ร้านเราก็เรียกว่าขายทุกอย่างในจักรวาลก็ว่าได้ครับตัวนี้มีทุกอย่างอะไรที่ที่ไหนไม่มีเนี่ยผมจะสรรหามา หรือไม่ก็ทำขึ้นมาเองประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้แฟนคลับ ของช่องเราเนี่ยได้มี อะไหล่นาฬิกาหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่มีใครมีนะครับเข้ามา เลือกชมกันได้ในเว็บไซต์เรานะครับ watch2we.net ส่วนอันนี้ ต่อไปนี้ห่วงนาฬิกาใครหายห่วงนาฬิกาใครขาด สำหรับสายหนังไม่ต้องซีเรียสแล้ว ผมมี ห่วงหนังจระเข้แท้งานแฮนด์เมดทำมาขายแล้วนะครับในราคาที่290 บาท นะครับนี่มีทุกขนาดเลยตั้งแต่8มิลถึง32มิลนะครับ290 บาทเท่านั้นนะครับนี่เข้ามาสั่งซื้อกันได้ส่ง EMS ฟรีนะครับถ้าอยากรู้ว่านาฬิกาคุณขนาดเท่าไหร่ก็แอดไลน์มาเอาไม้บรรทัดวัดหูสายมานะครับ1ห่วง290 บาทส่ง EMS ฟรีนะครับนี่ทำจากหนังจระเข้แท้2ด้านเลยนะครับมีหลายสีเลยก็ดูเองแล้วกันว่ามีสีไหนบ้าง ส่วนใครซื้อ2ห่วงขึ้นไปเนี่ย2ห่วงถึง9ห่วงเนี่ยผมคิด250 บาท250 บาทต่อ1ห่วงนะ2ห่วงถึง9ห่วงขอย้ำนะครับรวมเพื่อนๆกันมาซื้อได้แล้วก็ถ้าใครซื้อ10ห่วงขึ้นไปนะครับตั้งแต่10ห่วงขึ้นไป10 20ห่วงอะไรเงี้ยก็เหลือห่วงละแค่200 บาทนี่มาดูงานที่ผม ทำเห็นไหม งานจะละเอียดมากเลยนะนี่ ข้างหลังก็เย็บได้ด้วยนะมีด้ายเย็บรับรองเลยว่าแข็งแรงแน่นอน ร้านเราก็เรียกว่าขายทุกอย่างในจักรวาลก็ว่าได้ครับตัวนี้มีทุกอย่างอะไรที่ที่ไหนไม่มีเนี่ยผมจะสรรหามา หรือไม่ก็ทำขึ้นมาเองประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้แฟนคลับ ของช่องเราเนี่ยได้มี อะไหล่นาฬิกาหรือว่า อะไรก็ตามที่ไม่มีใครมีนะครับเข้ามา เลือกชมกันได้ในเว็บไซต์เรานะครับ watch2we.net ส่วนอันนี้ก็เป็นจระเข้จริงนะครับนี่เป็นหัวจระเข้ตอนนี้มันมาหาเหยื่ออยู่ครับ ก็ มันน่าจะมารอกินนิ้วผมอ่ะเดี๋ยวลองดู มันไม่เห็นกัดเนาะจระเข้ปลอมโอเคครับล้อเล่นนะครับโอเคมา ก็เนี่ยมีหลายสีดูนะสีครีมสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าสี ออกม่วงๆหน่อยสีเขียวอ่อนสีแดงสีเทาสีครีมโอ้โหมีทุกสีเลยครับ everything จิงกระเบลเลยร้านเรานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครชอบ อยากได้ก็ ไลน์มาโทรมานะครับหรือเข้ามาลองที่ร้านเลยก็ได้เอานาฬิกาของคุณมาเลยอันไหนที่ห่วงขาดหูขาดเนี่ยมาได้เลยแต่ขอย้ำนะว่าเป็นหนังจระเข้แท้นะไม่ใช่หนังวัวนะมันจะทนกว่าหนังวัวนะ ห้ามต่อนะราคาเนี้ยบอกไว้ก่อนเลย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดติดตามให้ด้วย